ค่ะตอนนี้นะคะ งูเข้าบ้านค่ะ เข้ามาใต้กรงกระต่ายพ่อเบิร์ดกำลังอันนี้อยู่
ไป
โอ้โหดูหน้าตาอีแม่ โอ้โหฟินมาก
ไส้ขนมปังไส้
สวัสดีค่ะ บ้านน้องบุญหลายจ่อยนะคะ มีผลิตภัณฑ์นะคะ จะเป็นหมอนนะคะ แล้วก็จะมีเสื้อแล้วก็นี่ค่ะ มีกระเป๋านะคะ กระเป๋าน้องบุญหลายจ่อยเรานะคะ แล้วก็ แก้วนะคะจัดจำหน่ายนะคะ พ่อพ่อแม่แม่ท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ สามารถสอบถามแล้วก็สั่งซื้อได้นะคะ ที่เพจพายบุญหลายจ่อยนะคะ หรือไม่ก็ ID Line คุณแม่นะคะ 0821431300 นะคะ สามารถที่จะอุดหนุนผลิตภัณฑ์น้องบุญหลายจ่อยได้นะคะ
สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่จันทิพย์แม่จ่อยนะคะ ตอนนี้นะคะ งูเข้าบ้านค่ะ เข้ามาใต้กรงกระต่ายพ่อเบิร์ดกำลังอันนี้อยู่ งู พ่อบอกว่าเป็นงูทางมะพร้าว ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะโอ้ยไปแล้วไปแล้ว โอ้พี่
งูทางมะพร้าวเหรอ
เข้าไปข้างใต้นะอันนี้ไม่ได้เลยนะ
ถ้าเขางูทางมะพร้าวหนูไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะคะ
ดู ย้ายพี่ๆกระต่ายออกมา เพราะว่ามันไปมุดอยู่ใต้นี่ ไปมุดอยู่ใต้กรงกระต่าย
เห็นแล้ว
โอ้โห
คางคกกินไปแล้ว
คางคกกินไปแล้ว
ยังไม่กิน
คางคกที่ไหนกินงู
บางคนมันกินแต่แมนเมา
อ้าวหายซะงั้น
เอาหายไปไหนบ้าง
เออ
กินแล้ว
ไม่เป็นไปไม่ได้ที่คางคกจะกินงู
กลัว
อ้าว หายได้ไงอ่ะ โอ้ ไม่มีอ่ะ
มันหนี
อ้าว
มันคนไม่ได้กินหรอก
คางคก
ไม่ใช่กินแต่แมลง
หายค่ะ
อ๋อนั่นไงคะโคตัว
นี่ไงคางคกมันกินไปแล้ว
คางคกที่ไหนกินงูพี่
จับมันออกไปเลยไอ้คางคกนี้จับมันออกไปเลย
เมื่อกี้เห็นเลื้อยเข้ามาข้างล่างนี้แต่พอตามเข้ามาหายค่ะ เห็นแต่เจอแต่คางคกตัวเดียว
แปลกว่ะ
ทำไมอ่ะ ไม่น่าเชื่อ
อะไร
เลื้อยเข้ามาใต้ ถังน้ำแข็งแล้ว งูหาย
หรือว่าไอ้งูนั้นคืองูผีหรือว่างูปีศาจก็ได้
นั่นไง
รู้พี่ฝ้ายไปแล้วพี่ฝ้ายบอกงูผีงูปีศาจได้เยอะเลยพี่ฝ้าย
เห็นไหม
ไม่มีอ่ะ
เป็นงูผีหลอก
พ่อตะแคง พ่อตะแคง
ที่ซ่อนหรือเปล่า
พ่อตะแคงถังน้ำแข็งหาแล้ว
สีตารอกัดด้วยไปที่สีตารอกัดนู่น
ดีนะคะที่ คนเห็นก่อน ขนาดคนเห็นก่อนเลื้อยเข้าไปใต้ถังน้ำแข็งยังหาไม่เจอเลยค่ะ
จะ
หายไปแบบงงๆ
ก็ ดูด้วยแต่ ไปที่ตรงที่มันมีได้
โชคดีนะคะที่ไม่กัดพี่กระต่าย
ใจ ถ้ากัดกระต่าย
สรุปแล้วหาไม่เจอ
มันน่าจะเป็นเ
หายไปแบบ ไม่น่าเชื่อ พ่อยกถังแล้ว
กล้องสีชมพูตรงนั้นน่ะ
ยกถังก็ไม่เจอ
ตะกร้าสีชมพูตรงนั้นอาจจะเป็นของกระต่ายตัวเล็กเพราะมันคือกระต่าย
แล้วกระถางต้นไม้นางอ่ะ พี่ยกยัง
ไม่มี
ตัวเล็กเอาแล้ว
หาไม่เจอจริงๆค่ะ
คางคกมันกิน
คางคกที่ไหนกินงูพี่ จะกินอะไรเร็วขนาดนั้นพี่โอ้ยตกใจหมด <laughs> ตกใจ
ก็ดูว่าตัวมันใหญ่
ใช่ตัวใหญ่จริงๆแต่ว่ามันจะกินอะไรเร็วขนาดนั้นพี่
โอ้มันงอบเอาเลย
กินแมงเม่าเชื่ออยู่
มันไม่ได้กินแมงเม่ามันกินคางคกมันกินงู
มันไม่ได้กินงูสักหน่อย
มันสารภาพเลยลูก
ไม่ได้กินงู
สารภาพก่อนว่าหนูกินไงหนูกินงูไหม
ไม่ได้กินไม่ได้กิน
เห็นไหมเนี่ยมันจุกแล้วมันไปไหนไม่ได้แล้ว
พี่ เขาไม่ได้กินงูหรอก
นี่พอตีท้องมันตีให้มันคายออกมาว่ามันคืองูหรือว่าแมงเม่า ดูก่อนว่ามันคือแมงเม่าหรืองู
มันกินงูไปปะ
ไม่ได้กินพี่มันต้องสู้กันมั่งสิ
เลี้ยว ใช่
สู้อะไรมันอาปากวับมันก็ไปเลย
มันต้องสู้กันด้วยเวลากินน่ะมันจะอ้าปากก็จะกินน่ะงูมันก็ฉกที่ปากแล้วมันก็กินไม่ได้
อ๋อถ้างั้นมันหายไปไหนเอาถ้าไม่ใช่คางคกกิน
น่าจะเป็นหมากินนั่นก็คือสีปาก
หมากินบ้านโตบ่หมา
สรุปแล้วนะคะหางูไม่เจอ <laughs> เจอแต่คางคกตัวเบ้อเร่อ ก็โชคดีอย่างหนึ่งค่ะไม่มาหาช้างเนาะ ไม่มาหา ดึกๆนะคะไม่มาหาน้องๆช้างแต่มาหาพี่กระต่ายเจอก่อนนะคะมาหากระต่าย แม่นางเห็นก่อนพอดีก็โชคดีแต่ก็ ไม่ 100% เพราะว่า ตามหาไม่เจอค่ะเจอแต่คางคก <laughs> กำลังตื่นนะคะลูกชาย มืดๆหน่อยนะคะ ขออนุญาตนะ ดูค่ะกำลังตื่นดูหน้าตา ช่วงนี้ตอนกลางคืน ค่อนข้างมีลมเนาะ อากาศเหมือนจะมีฝนอยู่ตลอดนะคะทำให้ระแวงไม่ค่อยกล้านอนตอนกลางคืน ก็อาศัยนอนตอนกลางวันนะคะ ทั้งแม่ทั้งลูกเนาะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ดูดูโอ้ย ดูทำดูทำ รักอีแม่รักอีแม่ รักครับ รักแม่ที่สุดครับ <laughs> แม่ได้ มันแก้วให้กินพี่ฟอร์มสาว เอาน้ำพี่ฟอร์มเร็วลูกใหญ่มากพี่ฟอร์มถือไม่ไหว เอามาให้พี่สาวอีกแล้ว
มันลื่น
มันลื่นก็ไม่เป็นไรมาให้เอาไปให้อีก
เอาหน่อย
น้องได้แล้วนี่น้องเหยียบทิ้งอยู่ฝั่งนี้ไม่ยอมกินเลยนี่
จะเอา
กำลังตื่นนะคะแม่ก็เลยยังไม่ได้ทำความสะอาดเลย
ตก
<laughs> เพราะว่าถ้าเกิดว่าทำตอนเขานอนเนี่ย
แม่ลูกดีมันโตเกินหนูต้องหยิบ
เขาจะนอนเขาจะไม่นอนเขาจะรู้สึกตัวตื่น เราต้องรอให้เขาตื่นให้เขา อารมณ์ดีๆเราค่อยเข้าไปทำความสะอาดให้ ดูค่ะมันแก้วลูกใหญ่มากเดี๋ยวขออนุญาตซูมตอนอีแม่กิน เนาะคุณแม่ครับ <laughs> กึ่งหลับกึ่งตื่นเนาะอีแม่เราเพลียไม่ค่อยได้นอน เนอะค่ะโอ้โหลูกใหญ่มาก เสียงคุณแม่กิน
อันนี้ลูกใหญ่ ลูกใหญ่ไป
โอ้โหดูหน้าตาอีแม่โอ้โหฟินมาก
ไส้ขนมปันไส้แม่
โอ้โหคุณแม่เราอร่อยมากฟินมาก
ขนมปันครับ แม่ขนมปัน
เอาไปให้สาวเลย
คือขนมปัน
ไว้สาวกินอีกเลย
ไป ขนมปันใส่เวฟ
ให้คุณแม่กินมันแก้วเยอะๆนี่ก็คือบำรุงน้ำนมนะคะบำรุงน้ำนมคุณแม่ด้วยเนาะ เพราะว่าคุณแม่ก็ยังให้นมน้องอยู่เนาะน้องยังกินนมคุณแม่อยู่ปกตินะครับ2 ขวบ 5 เดือนแล้วนะครับโตเป็นหนุ่มแล้วครับแต่ก็ยังกินนมแม่เหมือนเดิมนะครับ ดูค่ะดู ไม่ให้ก็ไม่ได้นะโวยวาย เดี๋ยวพี่ฟอร์มจะเอา มันแก้วไปให้แล้ว ชอบคุณแม่กิน คุณแม่กินแบบฟินมาก เดี๋ยวนะ อาม หมดค่ะโอ้โหโอ้โห เอาลูกใหญ่ๆมีไหมมีอีกไหมลูกใหญ่
มี
ๆดูโอ้โหอีแม่ชอบอีแม่เรากินนะอีแม่เราชอบทำหน้าฟิน
แม่มันนุ่นนี้ซะก่อนนะคะแม่
ไปเลยซื้อไปเลย
ใหญ่ไหมคะแม่
ใหญ่มาก นี่เด็กน้อยขี้ดื้อดูเด็กน้อยขี้ดื้อ โอ้โห เละหมดเลย กินหรือเล่นกันเนี่ย พี่ฟอร์มครับเสิร์ฟหน่อยเร็ว สาวกินหมดแล้วไปเสิร์ฟสาวหน่อยเร็ว อันเนี้ยดูนะเอาไปถูงาน้อยตัวเองให้มันแตก
ที่กินเยอะ
โอ้โห
ไม่หมดเดียน
คำเดียวหมดค่ะลูกเบลเลอร์เบลล่า
หมดเดียน
ดูสิเต็มพื้นหมดเลยไม่รู้กินหรือเล่นเนี่ยแม่ยังไม่รู้เลย
แค่นี้ อันนี้เหมือนอะไร
ก็ตกอกตกใจพอสมควรนะคะในการมาของพี่งูในครั้งนี้ โอ้ย แม่นาง ตอนนี้แม่นางก็สงสัยอยู่ว่า หายไปไหน <laughs> ยังไม่อันนี้ 100% เพราะว่ากลัวแบบว่าพี่ๆช่วงกระต่ายพี่กระต่ายเนาะจะอยู่ตรงนี้ประจำแล้วช่วงกลางคืนกลัวแบบจะเข้าไปในกรงกระต่าย เดี๋ยว
เสือสาวนะ สาวเต็มพื้นอันน้อยบทเรียนเนี่ย
ยัง เอาใส่มือสิ
ไม่
ถือเอากันน้องถือเอากันน้อง หลุดมือโอ้ยเนาะ ก็วันนี้บ้านเราก็
อันน้อยเต็มพื้นเลยเหรอแม่
มีเรื่องให้ตื่นเต้นเอาให้น้องอีกก็ได้ มีเรื่องให้ตื่นเต้นนะคะ
เอาเล็กๆเหรอ
ใช่ใช่ลูกเล็กๆน้องจะได้กินง่ายๆ
กระจิ้วกระจิ้ว
หวัดดีครับพี่ฟอมหวัดดีครับพี่ฟอม <laughs> คุณพ่อก็ยุ่งๆเลยนะคะช่วงนี้เพราะว่าต้องตามห
เหมือนอะไร
าคนหายด้วยนะคะก็ไม่ค่อยจะมีเวลาสักเท่าไหร่นะคะ
ตื่นแล้วน้อยแล้ว
ก็เป็น คุณตานะคะคุณตาที่มาช่วยบ้านแม่นางตัดหญ้าตลอดนะคะท่านหายได้2 วันแล้วตอนนี้ก็ตามหากันแบบวุ่นเลย ไม่รู้ว่าไปไหนนะคะ ได้ ปั่นจักรยานอยู่ที่บ้านแม่นางไป ตามหากันอยู่ ยังไม่เจอเลย เอาใส่มือลูกค่อยๆลูก ยังไงแม่นางนะคะก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกคนนะคะเป็นกำลังใจให้ คุณแม่จันทิพย์และลูกชายเรานะคะน้องบุญหลายจ่อยด้วยนะคะยังไงอย่าลืมนะคะกดไลค์นะคะกดแชร์นะคะกดติดตามให้ช่องแม่จันทิพย์แม่จ่อยเราด้วยแล้วกันนะคะฝากพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกคนนะคะเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะคะขอบคุณนะคะสวัสดีจ้า